เรากลับมาว่ากันต่อเราก็ไปให้ดาราในสังกัดของช่อง 3ช่วยเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อย
น่ารักมากเลยนะคะทั้งสองคู่นี้เลยนะคะละครจากละครเรื่อง The Rising Sun นะคะหรือว่ารอยรักหักเหลี่ยมตะวันกับรอยฝันตะวันเดือดก็จะมีคู่ Nadech&Yaya นะคะแล้วก็น้องมาริโอกับน้องแต้วเขามีเสื้อ 12 ปีเรื่องเล่าเช้านี้เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วและทางเราทีมงานก็อยากจะขอติดต่อให้ไปมาเป็นนายแบบนางแบบให้หน่อยเขาก็ใส่กันน่ารักเลยนะคะวันรุ่งขึ้นมาถ่ายกันให้ดีๆเลยแต่ว่าอยากจะให้ไปดูลีลาการโพสทีละคู่
นี่ <chuckles> ค่ะ
นะคะอันนี้คู่นี้เขาก็จะเป็นแบบครึ้มๆสวยๆอีกคู่หนึ่งเขาก็จะเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักนี่คู่ซีนะคะ
นี่
แล้วสักพัก
จัดเต็ม
ดูไปเรื่อยๆหลังๆจะเริ่มแย่งซีนกันเองนี่ดูนะคะโพสนึกว่าเป็นสนามหลังบ้าน
<laughs>
<laughs> น่ารักไหมนะคะเริ่มขโมยซีนกันเองแล้วนะ นี่ น่ารัก
นี่ไงฮะ
ใส่แล้วดูดีดูดีนะคะ
ใส่แล้วหล่อใส่แล้วสวย
มากเลย
ที่สุดเลยเดี๋ยวหนูจะไปจองแล้ววันนี้วันสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมน่ารักคู่ซี
พรุ่งนี้วันสุดท้าย
อ๋อใช่พรุ่งนี้วันสุดท้ายขอประทานโทษวันที่9นะคะนี่คู่นี้เขาก็จะเป็นมาแบบมาดขรึมกับสาวหวานน้องมาริโอกับน้องแต้วนะคะคู่นี้เขาเน้นสวยหล่อ
นี่ไง
เห็นไหมน่ารักโอ้โหหล่อจริง
นี่ไง
น้องแต้วก็น่ารักเหลือเกิน
เห็นไหมฮะ
ใส่แล้วดูดีอีกแล้ว
น่ารักมากเสื้อก็สวยค่ะ
<laughs> ย้ำกันอยู่อย่างเงี้ย
ไม่เดี๋ยวหนูจะไปจองจริงๆพี่ ชาวบ้านเนี่ยคณะที่บ้านหนูก็ขอมาแล้ว น่ารักทั้งสองลายเลยมีทั้งเป็นลายการ์ตูนนะคะ
แล้วก็ลาย 12 ปี
แล้วก็เป็นลาย 12 ปีด้วยไปฟังเสียงสัมภาษณ์เขาหน่อยนะคะเชิญค่ะ
ดี
เราใส่ไหมคะสวยไหม่คะ
นี นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งใน2ลายนะครับผมนะฮะก็อยากจะมาเชิญชวนนะฮะแฟนๆช่อง3ทุกท่านนะครับผมมาร่วมกันทำบุญ
ใช่ค่ะ ใช
นะครับผม่กับมูลนิธิครอบครัวข่าวนะครับผมตัวละ300
ใช่ค่ะ
บาทนะครับผมจัดจำหน่ายที่
ใช่ค่ะสามารถซื้อได้ที่
7-Eleven นะครับผมถึงวันที่
7-Eleven จนถึงวันที่ 9 มิถุนายนนี้
9 มิถุนายนนี้อย่าลืมนะครับผมลายน่ารักแบบนี้ใส่แบบนี้ใส่ยังไงก็ไม่อ้วนครับผม
ใช่ค่ะ นี่ ใช่ค่ะ
แล้วก็รายได้ที่เราได้มาหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะก็จะเอาไปสมทบให้กับมูลนิธิครอบครัวข่าวค่ะ
ครับ ครับแล้วก็เพื่อจัดตั้งโครงการเรื่องเล่าเช้านี้เพื่อการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยครับยังไงก็ฝากให้แฟนๆช่อง3นะครับไปซื้อกันได้เลยครับซื้อหากันได้ที่เซเว่นนะครับแต้ว
ผมแจ้งท่านผู้ชมนะครับว่ากำหนดเอาไว้เดิมเนี่ยเนื่องจากยอดจองตอนนี้ทะลุ 100,000 ตัวตามเป้าหมายแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องปิดการจองตามกำหนดคือวันพรุ่งนี้ถึงเที่ยงคืนแต่ผมจะพยายามเจรจากับผู้ผลิต
พรุ่งนี้ ก็คือ ค่ะ
เพิ่มอีกสักนิด
เพราะหลายท่านก็บอกนะฮะว่าเร็วเกินไป
ค่ะ
แต่ณเวลานี้ต้องยืนยันก่อนนะครับว่ามีเวลาจองอีก2วันคือวันนี้กับวันพรุ่งนี้
ค่ะ
วันนี้กับวันพรุ่งนี้จนถึงเที่ยงคืนที่ 7-Eleven นะคะ
ทุกสาขา
ตัวละ300 บาท
แต่หลังจากนั้นจะเจรจากันยังไงเพราะกำลังการผลิตขนาดนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ
ใช่ใช่พี่ยุทธเดี๋ยวค่อยมาเล่าสู่กันฟังว่ายังไงต่อ
รีบ
เชิญได้เลยนะครับที่เซเว่นทุกสาขาวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มาดู The winner is